สวทช โดยนาโนเทคผนึกคพลงนาม เอ็ม โอ ยู หนุนนวัตกรรมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนำร่องลุ่มน้ำกก เดินหน้าในการผลักดันแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยนวัตกรรมค่ะ รวมถึงขับเคลื่อนงานวิจัยให้เข้าถึงประชาชน โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทค ลงนามบันทึกความร่วมมือด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับกรมควบคุมมลพิษเพื่อการจัดการคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และคุณภาพน้ำ โดยนำร่องในลุ่มน้ำกกภายในงานได้รับเกียรติจากดรอุรชารัตตานนท์ชัย ผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทค สวทช กล่าวถึงความร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะ โดยศาสตราจารย์ดรชูกิจลิ้มปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และนางสาวปริยาพรสุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันค่ะ โดยโครงการที่สองหน่วยงานร่วมมือกันในครั้งนี้ คือการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมตรวจวัดคุณภาพน้ำเพื่อสนับสนุนมาตรการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในพื้นที่แม่น้ำและลุ่มน้ำกกที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันกันค่ะ โดยได้ลงพื้นที่ลุ่มน้ำกกในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสคพหนึ่งเชียงใหม่ในการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อนำไปวิเคราะห์ด้วยเซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้าตรวจวัดวิเคราะห์ปนเปื้อนโลหะหนักผลการตรวจสอบสอดคล้องกันกับผลจากวิธีมาตรฐานค่ะโดยเครื่องสามารถนำไปขยายผลได้ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนต่างๆความร่วมมือกันในครั้งนี้จะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วและยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทุกคนกันค่ะ
ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ร่วมมือกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่ปี สองห้าหกหก นะคะก็ในภาพของสวทชโดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะก็ทำงานกับกรมควบคุมมลพิษนะคะที่เรียกว่าเป็นสคพในแต่ละพื้นที่นะคะในการที่ลงไปในช่วยในเรื่องของการ พัฒนาบำบัดคุณภาพของน้ำนะคะโดยใช้เทคโนโลยีนาโนในขณะเดียวกันเราก็นำเรื่องของการตรวจวัดคุณภาพน้ำด้วยนะคะโดยที่หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยสามารถจะ ตรวจไม่ว่าจะเป็นน้ำกลุ่มอุปโภคบริโภคว่ามีการปนเปื้อนของโลหะหนักหรือเปล่านะคะรวมจนถึงภาวะ วิกฤตในช่วงที่ผ่านมานะคะในกลุ่มของสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกนะคะทีมงานก็มีการลงลงลงพื้นที่นะคะร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษเช่นเดียวกันในกลุ่มพื้นที่ของ เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะคะในการสุ่มตรวจน้ำนะคะแล้วก็ ทดสอบในเรื่องของการนำระบบเซ็นเซอร์ไปใช้ในการตรวจวัดซึ่งสามารถเห็นผลได้ทันทีนะคะแล้วก็เทียบกับแลบมาตรฐานของทางกรมควบคุมมลพิษด้วยค่ะนอกจากนี้ก็มีการประเมินในแต่ละจุดในพื้นที่นะคะโดยใช้ดูในเรื่องของความเป็นพิษนะคะโดยใช้เรื่องของปลาม้าลายนะคะหลังจากนี้คงได้มีโอกาสนำเรียนในส่วนของผลร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษต่อไป
ในของคพเองนะคะทางนาโนเทคนะคะก็ได้ไปร่วมลงพื้นที่นะคะกับทางกรมควบคุมมลพิษนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงรายแล้วก็นำเครื่องมือที่ วิจัยโดยทางนาโนเทคนะคะไปทดลองใช้งานแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าผ่านมาตรฐานที่เป็นเทียบเคียงกับแบบของกรมควบคุมมลพิษนะคะก็เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่สามารถจะบอกผลได้เลยทันทีนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีการตั้งศูนย์ให้ความรู้กับประชาชนนะคะที่เชียงใหม่และก็เชียงรายก็ประชาชนก็เอาน้ำมาให้เราตรวจนะคะก็ถ้าไปรอทางห้องปฏิบัติการก็ใช้เวลานานอันนี้ทางนาโนเทคก็ไปช่วยเรานะคะในการที่เอาน้ำมาแล้วก็ตรวจเจอเลยว่าเออมันมีสารหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะประชาชนก็สบายใจถ้าตรวจไม่เจอค่ะ
ลงพื้นที่ไปสอง สองครั้งค่ะก็จะมีที่สคพหนึ่งเชียงใหม่นะคะแล้วก็มีการสุ่มตรวจร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษค่ะแล้วก็ ปัจจุบันก็ผลก็ออกมาแล้วนะคะแล้วก็ สามารถเทียบเคียงกับมาตรฐานการตรวจจากห้องปฏิบัติการได้นะคะก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการ คุยเรียกว่าถ่ายเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในพื้นที่จริงๆนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษด้วยค่ะต้องบอกว่าในภาพของสวทชโดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะเรามีเทคโนโลยีแต่ว่าถ้าเราไม่มีพันธมิตรที่เป็นหน่วยงานรัฐอย่างกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเทคโนโลยีก็จะไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์นะคะก็ คิดว่าเรายินดีค่ะที่ทำงานทั้งในภาพของการตรวจประจำปีนะคะหรือการตรวจอย่างต่อเนื่องรวมถึงการตรวจในช่วงที่มีภาวะวิกฤตของประเทศด้วยค่ะคือตอนนี้ในแง่ของทางด้านเทคโนโลยีนะคะเราก็สามารถพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเทคโนโลยีที่มีในการตรวจภาคสนามตรวจในพื้นที่เนี่ยเทียบเคียงกับการตรวจในห้องปฏิบัติการซึ่งใช้เวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะคะปัจจุบันก็หารือกับทางกรมว่าจะขยายผลกับหน่วยงานที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไงได้บ้างเพื่อให้ในชุมชนสามารถจะดูแลตัวเองแล้วเขาก็สามารถจะมีน้ำสะอาดในการใช้แล้วก็การดื่มด้วย
ความท้าทายในเรื่องของการจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือทำยังไงที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ว่าตรงนั้นน่ะเป็นสิ่งที่มีมลพิษหรือเปล่าแล้วก็ให้เขารู้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถป้องกันตัวเองแล้วเราก็ไปแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีอันนี้ถึงต้องพึ่งทางวิทยาศาสตร์ทางนาโนเทคมาช่วยค่ะจากผลการตรวจล่าสุดนะคะก็ค่าก็ยังเพิ่มขึ้นค่ะก็คือยังพบสารหนูอยู่ในลำน้ำทุกทุกจุดที่เราตรวจวัดนะคะก็อันเนี้ยถึงบอกว่าสิ่งที่ สิ่งที่จะต้องให้นาโนเทคไปช่วยก็คือประชาชนเขาก็กังวลว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยถึงต้องเอาเครื่องมือที่สามารถแปลผลได้ทันทีเลย สามารถแสดงผลได้ทันที แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ไป support กับทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องไปเจรจาต่อไปต้องเร่งเจรจา เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ วันที่ เจ็ด สิงหาท่านรองนายกมีกำหนดการจะไปที่เมียนมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางกรมควบคุมมลพิษกับทางกรมเอเชียตะวันออกก็จะหารือกันพรุ่งนี้ ว่าจะมีประเด็นสำคัญประเด็นหลักอะไรที่จะนำไปเจรจาได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็ บอกว่าเอ่อน้ำเนี่ยเราต้องหาน้ำสะอาดให้กับทางประชาชนได้ใช้ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามจะหาน้ำไปให้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำก่อน แล้วก็เอ่อทางจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดเชียงใหม่เองเขาก็ไปให้คำแนะนำอยู่แล้วว่าเอ่อสามารถใช้น้ำได้ไหมไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากเชียงรายก็มีประปา มีประปาซึ่งซึ่งได้มาตรฐาน แต่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องใช้ประปาหมู่บ้าน ซึ่งทางนาโนเทคเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยในการที่จะไปบำบัดให้น้ำนั้นได้ตามมาตรฐาน คือเนื่องจากว่าเราจำเป็นต้องมีงบประมาณในการดำเนินการนะคะ การที่เราร่วมมือในการเป็นเป็นทางการเนี่ย การที่เราจะไปขอสนับสนุนงบประมาณ ขอรับงบประมาณเพิ่มเติมเนี่ย ทางนี้ก็ต้องใช้งบประมาณเหมือนกัน ทางเราก็ใช้งบประมาณเหมือนกัน แล้วว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของที่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติม แล้วก็การดำเนินงานที่เป็นทางการ เวลาเราไปเจอเกิดเจอปัญหาอะไรกัน เราก็จะแบบเออช่วยกันแก้ปัญหา ก็เรื่องขยะอาหารเนี่ยแหละค่ะ ขยะ อาหารเนี่ยเป็น
Food waste
food waste เป็นแหล่งเป็นหลักเลยที่ทำให้เกิดโลกร้อน แล้วก็ในเรื่องขยะอาหารก็เป็นขยะอาหารที่เป็นขยะหลักของของขยะที่ไปสู่ระบบกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งอันเนี้ยเขากำลังวิจัยพัฒนาในเรื่องของเครื่องกำจัดขยะที่เป็นเครื่องย่อยกึ่งปุ๋ยอะเนาะกึ่งสารอะไรเงี้ยสารปรับปรุงดินใช่วัสดุปรับปรุงดิน
ค่ะ วัสดุปรับดิน
ซึ่งถ้าทุกท่านทราบก็คือเครื่องย่อยอาหารขยะอาหารจะมีราคาแพง ก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทางนาโนเทคสามารถพัฒนาได้ไปใช้
อันนี้รับไว้
เชิงพาณิชย์ที่ต้นทุนต่ำได้นี่ก็จะช่วยประชาชนได้มากค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของศูนย์นาโนนอกเหนือจากเรื่องน้ำนะคะ ก็จะมีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แต่เดิมเนี่ยเราทำงานร่วมกับทางกฟผ.ในพื้นที่แม่เมาะลำปางนะคะ ในการตรวจวัด ก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษนะคะ ในส่วนของเรื่องเซ็นเซอร์ที่เรามีว่าจะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการขยายผลดูในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากทางด้านการเกษตรนะคะ รวมถึงในพื้นที่จุดอื่นในเมืองหลักๆเป็นต้น
ก็ถ้าถ้าเซ็นเซอร์นี้ได้ตามมาตรฐานนะคะ เราก็จะได้นำไปใช้ได้ต่อ
ยินดี ค่ะ ได้ก็เมื่อกี้ทางด้านขวามือที่ที่มีแสดงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการตรวจวัดเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ดูด้วยสีแต่เป็นการตรวจวัดเชิงปริมาณนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเชื่อมบนระบบคลาวด์นะคะ สามารถจะสุ่มตรวจในแต่ละจุด แล้วก็ดึงข้อมูลแล้วก็ทำเป็น Database เป็นฐานข้อมูลได้นะคะ รวมถึงการตรวจกลุ่มของโลหะหนัก เราเรียกว่าใช้เทคนิคทางด้านเคมีไฟฟ้านะคะ ก็จะตรวจกลุ่มพวกโลหะที่อันตรายนะคะ เช่นกลุ่มของ สารหนูกลุ่มของ ทองแดงเป็นต้นนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใช้ในการลงพื้นที่ตามที่ได้เรียนแจ้งนะคะในกลุ่มแม่น้ำกกนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบำบัดน้ำนะคะซึ่งมีการทำกับพื้นที่ในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในแต่ละอบตอบทต่างๆนะคะพัฒนาระบบบำบัดน้ำโดยใช้ไส้กรองแล้วก็มีการเคลือบด้วยนาโนนะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อได้ดีขึ้นรวมถึงการดัดแปลงวัสดุในท้องถิ่นนะคะเช่นกลุ่มของเปลือกแมคคาเดเมียหรือว่ากลุ่มของถ่านนะคะมาใช้เป็นวัสดุไส้กรองที่ราคาถูกที่ในชุมชนสามารถจะทำได้เองด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของระบบการกรองกลุ่มของยาปฏิชีวนะนะคะซึ่งก็ตั้งเป้าในระยะกลางก็คือการใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียในโรงพยาบาลนะคะ